รู้นะว่ามันต้องกินอาหารให้มันเยอะๆ กล้ามมันถึงจะขึ้น ตัวมันถึงจะใหญ่ แต่เอายังไงดีล่ะ มันยัดไม่ลง วันนี้ PHYSIQUE HERO มีคำตอบครับ จะแก้ปัญหาการไม่อยากกินอาหารหรือยัดอาหารไม่ลงแล้วยังไงดี สวัสดีครับ เพื่อนๆกำลังอยู่กับ PHYSIQUE HERO นะครับ ผมอาจารย์หนึ่งครับ วันนี้ PHYSIQUE HERO มีเคล็ดลับดีๆมาฝากอีกแล้วครับสำหรับปัญหาที่สายผอมแต่อยากมีกล้ามเนี่ย เจอกันแทบทุกคน ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่มีรูปร่างพื้นฐานคือผอมมาก่อนนะครับ จริงๆน้ำหนักก่อนที่จะมาเล่นเวทอะผอมมากประมาณคือ 70 นิดๆ บางครั้งอยู่ที่ 68 ด้วยซ้ำ68 ถึง 72 อยู่ประมาณเนี้ยไม่ถึง 72 68 ถึง 71 อะไรประมาณเนี้ยครับ แล้วก็หลังจากเล่นเวทเนี่ยก็น้ำหนักขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในช่วง bulking นะครับ ก็คือใช้วิธีการ bulking แล้วก็ diet bulking แล้วก็ diet นะครับสักแต่ละรอบเนี่ยในช่วงของการ bulking ผมก็จะมีเป้าหมายนะครับ bulking แต่ละรอบผมจะมีเป้าหมายในการเพิ่มน้ำหนักอยู่ประมาณ3-4 กิโลประมาณนี้แค่นี้เองนะครับ เช่นถ้าเกิดสมมุติว่าผมสมมุติน้ำหนักพื้นฐานผมอยู่ที่ 70 ใช่ไหม bulking รอบนี้ผมวางแผนไว้ประมาณสัก 74 ก็คือจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาให้ได้สัก 74 อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดเกิน 74 ถือว่าทะลุเป้าแล้ว แล้วก็จะให้เวลาในการ bulking ตัวเองประมาณ แล้วแต่ว่ามีช่วงแข่งไหมนะครับ ผมจะ diet หรือว่า lean เนี่ย cutting เนี่ยในช่วงที่การเตรียมแข่ง ถ้าไม่มีเตรียมแข่งผมก็ bulking ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งจะตั้งเป้าหมาย แต่ส่วนใหญ่มันก็จะทะลุเป้าอะนะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ผมจะเอาเคล็ดลับในการทานอาหารเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ล่าสุดเนี่ยผมตั้ง จาก ตอนฐานน้ำหนักผมก่อน bulking รอบนี้อยู่ที่ประมาณ 88 นะครับ 88 นะครับ คือ bulking รอบก่อนหน้านี้คือ bulking ได้ประมาณ88 87 88 เนี้ยไม่ถึง 90 นะครับ อยากน้ำหนัก 90 จังเลย ก็ไม่ถึงเลย ไล่มาเรื่อยๆ 82 85 แล้วก็มา 88 นะครับ ตั้งเป้าว่าจะได้ 90 ถ้าไม่ทำไมตอนแรกมันลดลงนะ ลดลงเหลือ 85 มั้ง นะ แล้วตอนหลังผมก็ค่อยๆจัดโปรแกรมอาหารแล้วก็ออกกำลังกาย แล้วก็ ใช้เทคนิคในการที่ทำให้เราทานได้เยอะขึ้นเนี่ย สุดท้ายรอบนี้ bulking ผมทะลุเป้ามาที่ 92 ก่อน diet นะครับ ตอนนี้เข้าสู่ phase diet แล้ว แต่ก่อน diet อะน้ำหนักสูงสุดอยู่ที่ 92 นะครับ ทีนี้ เคล็ดลับอะไรล่ะ ที่จะทำให้กินอาหารได้นะครับ ผมเชื่อว่าคลิปในวันนี้จะมีประโยชน์มากกับคนที่เป็นสายผอมมาก่อนนะครับ แล้วก็อยากจะเพิ่มกล้ามนะครับ เคล็ดลับที่1นะครับ cardio ครับ คืออันเนี้ยถ้าเกิดคุณอยากกินเยอะ มันต้องสัมพันธ์กับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับหนึ่งอย่างที่มันสัมพันธ์กับคุณแน่ๆก็คือ ถ้าคุณอยากกินเยอะ คุณต้องใช้พลังงานเยอะ แล้วหนึ่งในสิ่งที่จะทำให้คุณใช้พลังงานเยอะ แล้วมันมีข้อดีหลายอย่างด้วยนะครับ การ cardio เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นควบคุมเปอร์เซ็นต์ไขมัน บริหารหลอดเลือด บริหารหัวใจ แล้วก็มันเป็นการใช้พลังงาน แล้วทุกครั้งหลังจากที่คุณ cardio ประมาณ 45-60 นาทีปุ๊บ คุณจะรู้สึกว่าคุณหิว แล้วคุณจะทานได้ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับแรกของผมง่ายๆเลยครับ คือถ้าเกิดอยากทานได้ ผมมีปัญหาที่ผมบอกว่าตอนแรกผม bulking แล้วน้ำหนักไม่ขึ้น เพราะว่ามื้อแรกของผมอะผมกินไม่ลง ตื่นเช้ามาทีไรผมจะไม่ค่อยหิว และหลายคนก็จะเป็น เพราะฉะนั้นอาหารเช้าส่วนใหญ่จะเป็นอาหารที่บางคนกินแต่กาแฟดำแก้วเดียว ผมเป็นคนนึงนะที่เมื่อก่อนอะอาหารเช้าผมกินแค่กาแฟดำแก้วเดียวแล้วไปทำงานได้เลย เพราะผมไม่หิวอะ แต่พอผมมีแผนว่าผมจะ bulking หรือว่าเพิ่มมวลกล้ามเนื้อเนี่ย เพื่อให้น้ำหนักมันขึ้นด้วยแล้วก็ mass ขึ้นเยอะๆเนี่ย มันปฏิเสธไม่ได้ว่าผมต้องกิน แต่ผมไม่อยากฝืนกิน นะครับ สิ่งที่ผมค้นพบด้วยตัวเองแล้วก็ไปดู routine ของพวกนักกีฬาคนอื่นเนี่ยก็คือ เขาใช้วิธี cardio ตอนเช้าครับ ตื่นมาปุ๊บ cardio เลยประมาณ 60 นาทีนะครับ แต่ผมแนะนำว่า คือถ้าไม่ใครไม่มีเวลาก็คือ 40 นาทีก็โอเคแล้วนะครับ ถ้าทำได้นะครับ แน่นอนหลัง cardio เสร็จคุณ กินได้แน่ มื้อเช้านะครับ แล้วก็จะยัดได้เยอะด้วยนะครับ ถ้ายิ่งคุณ cardio ได้ 60 นาที ผมการันตีเลยว่ามื้อเช้าคุณยัดได้เยอะแน่นอนนะครับ แล้วบางคนเนี่ย จะสามารถยัดได้เยอะจนไปถึงมื้อที่ 2 หรือมื้อที่ 3 เลยด้วยซ้ำกับการ cardio ตอนเช้านะครับ เพราะมันใช้พลังงานแล้วถ้าคุณมีกิจกรรมตอนเช้าตลอด คือคุณมีการไปทำงานเดินทางไปสถานที่ทำงาน เดินขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์ลงบันไดเนี่ย ระบบการเผาผลาญทั้งวันนั้นจะดีไปด้วยนะครับ แล้วมันจะทำให้คุณกินได้เยอะไม่ใช่แค่มื้อเช้ามื้อเดียว อันนี้คือเคล็ดลับแรกนะครับ cardio ตอนเช้าครับ เคล็ดลับที่2ครับ ผมเคยใช้วิธียัดนะครับ ซึ่งมันผิด เคล็ดลับที่2ที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่า อย่าทำพลาดแบบผม ก็คืออ๋อมันต้องกินเยอะใช่ไหมครับ เยอะโปรตีนเยอะ กูซัดเลย ข้าว 400 ไก่ 400 คือไอ้ข้าว 400 กรัม ไก่ 400 กรัมเนี่ย ถามว่าปัจจุบันผมทานได้ไหม ปัจจุบันผมทานได้นะ เพราะว่าตอนนี้ไซส์ของผมมันขึ้นมาแล้ว แล้วผมทานได้เยอะขึ้นอ่ะ แต่สำหรับมือใหม่อ่ะอย่าใช้วิธีนี้นะ เพราะผมตอนก่อนหน้านี้ที่ร่างกายยังไม่พัฒนามาแบบนี้ผมใช้วิธีนี้สุดท้ายคือ กินมันจะมีผลเสีย 2-3 อย่างหนึ่งคืออาหารย่อยช้า แล้วมันมีโอกาสสะสมเป็นไขมันได้เยอะมาก ถ้ามันย่อยไม่หมด 2คือ สมมุติคุณยัดไปหมดในมื้อเนี้ยข้าว400ไก่400มันจะทำให้คุณกินมื้อต่อไปอ่ะไม่ได้ หรือคุณต้องทิ้งระยะเวลายาวนานเกินกว่า เวลาที่คุณควรจะต้องกินครับ แล้วก็3ก็คือ ถ้าสมมุติว่า คือคุณกินมื้อนี้ได้เนี่ย แต่มันไม่ได้การันตีว่าคุณจะกินแบบนี้ได้ไปตลอดอะครับ สุดท้ายคุณจะท้อพอถึงวันหนึ่งที่คุณไม่สามารถยัดด้วยปริมาณนี้ได้ คุณจะท้อ แล้วคุณก็จะแบบไม่เอาแล้ว ซึ่งผมเคยเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคที่2ที่ผมอยากจะแนะนำคือ เป็นสิ่งที่นักกีฬาเพาะกายส่วนใหญ่เขาทำกันก็คือเขาซอยมื้อครับ ก็คือ มื้อละข้าว200ไก่200ข้าว200ไก่200มันจะเป็นปริมาณที่คุณกินหมดในมื้อนั้น แบบที่ไม่ต้องยัดมาก ไม่ท้อมาก และทำได้ยาวนานต่อเนื่อง แล้วพอคุณกินมื้อนั้นเสร็จเนี่ย มันใช้เวลาย่อยประมาณสัก2ชั่วโมง ถ้าเป็น2ชั่วโมงที่คุณทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะ มีกิจกรรมนู่นนั่นนี่ตลอดเนี่ย2ชั่วโมงปุ๊บคุณจะหิวทันทีนะครับ แล้วมันจะหิวและกินได้เลยในมื้อต่อไปครับ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับที่2ที่ทำให้คุณยัดได้เยอะขึ้นทานอาหารได้เยอะขึ้นก็คือ ซอยแต่ละมื้อให้ปริมาณอาหารเนี่ยมันน้อยนะครับ ข้อ3ครับ เมื่อคุณซอยอาหารต่อมื้อให้มันน้อยลง คุณก็ต้องเพิ่มจำนวนมื้อให้มากขึ้น พูดง่ายๆ คือคนทั่วไปกินข้าว3มื้อใช่ไหมthree meal square เนี่ยก็คือเช้ากลางวันเย็น แต่คุณเนี่ยควรจะต้องกินเช้า หลัง cardio เนี่ยคุณกินแล้วมื้อหนึ่งใช่ไหมแล้วก่อนอาหารเที่ยงอ่ะ คุณควรกินอีกมื้อหนึ่ง ซึ่งอาจจะไม่ใช่ข้าว 200 ไก่ 200 ก็ได้ อาจจะเป็น คือถ้าเปรียบเทียบสารอาหารนะ carb 100 กรัม โปรตีน 100 กรัมก็ได้ครับ แล้วหลังจากนั้นก็ไปกินข้าว 200 ไก่ 200 ตอนเที่ยง แล้วหลังจากนั้นช่วงบ่ายนิดๆเนี่ยให้คุณกินอะไรก็ได้ เหมือนจะเป็น pre workout ไปนะครับ อาจจะเป็น ข้าวโอ๊ตนะครับ แล้วก็กล้วยหอม นะครับ แล้วก็เวย์1สกู๊ปก็ได้ แล้วหลังจากนั้นก็ไปยก weight หลังยก weight เสร็จ คุณจะกินได้เยอะอีก คุณก็ข้าว 200 ไก่ 200 นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นมื้อค่ำซึ่งก็ไม่ควรกิน carb แล้ว ก็จะเหลือแต่โปรตีนอย่างเดียว เห็นไหมถ้าเป็นวงจรนี้คือคุณแบ่งเป็นมื้อย่อยๆ ซอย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  มันก็จะกินได้ครับ แต่มันต้องเพิ่มมื้อเข้าไป ซึ่งผมแนะนำว่า คนมือใหม่เพิ่งเริ่มต้น อย่าทำให้ชีวิตมันยุ่งยาก ด้วยการมานั่งเตรียม 5 มื้อ ข้าว 200 ไก่ 200 ข้าว 200 ไก่ 200 ข้าว 200 ไก่ 200 มันยุ่งยากไปครับ ในชีวิตของคน ปกติทั่วไปบางทีมันทำไม่ได้ ผมแนะนำให้เริ่ม เพราะจริงๆแล้วการปรับพฤติกรรมการกินเนี้ย ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระยะยาวแล้วให้มันได้ผล คุณต้องทำต่อเนื่องเป็นเดือนๆนะครับ เพราะฉะนั้นจงเริ่มจากสิ่งที่คุณทำได้ แล้วค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆเพิ่มความยุ่งยากให้มันเข้าไป แต่ตอนแรกอย่าทำให้มันยุ่งยากครับ อย่างที่ผมบอกไอ้ข้าว 200 ไก่ 200 เนี่ยให้มันไปอยู่ใน 3 มื้อปกติเช้ากลางวันเย็น แล้วคุณมาเพิ่ม สิ่งที่มันกินง่ายๆอ่ะ เช่น อกไก่เซเว่นกับข้าวเซเว่นหรือขนมปัง 2 แผ่น กล้วยหอม 1 แล้วก็เวย์1สกู๊ปอย่างเงี้ยครับ ให้ไปเพิ่มง่ายๆนะครับ ให้ไปเพิ่มง่ายๆ ก่อนมื้อเที่ยงกับหลังมื้อเที่ยง เพิ่มง่ายๆ แต่ขอให้สารอาหารได้ดีๆครับ ก็คือ carb 100 กรัม โปรตีน 100 กรัม แค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกินอย่างนี้ คุณได้โปรตีนเท่าไหร่แล้ว จากมื้อหลักเนี่ยโปรตีน 600 กรัม 2 2 2 ก็ 6 แล้วก็จากมื้อเสริมที่ผมเพิ่มมาอีก 2 มื้อ รวมกันเป็น 5 เนี่ย ได้โปรตีนอีก 100 100 6 บวก 2 เป็น 8 เท่ากับคุณได้โปรตีน 800 กรัม นี่คือเพียงพอสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อสำหรับคนปกติแล้วนะครับ นั้นนี่คือเคล็ดลับข้อที่ 3 นะครับ ที่ทำให้ยัดอาหารได้ มากขึ้นนะครับ แล้วก็เคล็ดลับข้อที่ 4 ครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกว่ามันอยู่ที่การใช้พลังงานครับ การที่เราอยากกินอาหาร เพราะฉะนั้น นอกจากคุณ cardio ตอนเช้าแล้วนะครับ นอกจากการยก weight หรือเล่นกีฬาในช่วงเย็นแล้ว ตลอดทั้งวันถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมสนับสนุนให้ ใช้การเดินนะครับ เดินขึ้นลงบันไดเทลิฟต์จอดรถให้ไกลหน่อยแล้วก็เดินเข้าที่ทำงาน จอดรถให้ไกลหน่อยแล้วก็เดินไปยิมครับ คุณมีรถเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณเอารถไปจอดให้ใกล้ที่สุดกับที่ที่คุณจะไปนะครับ เพราะ คือคนเราเนี่ยสิ่งที่แปลกคืออะไรไหม คืออยากจะไปเสียเวลากับการ cardio เพื่อลดไขมันบนลู่วิ่งในยิมนะ ซึ่งทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะการใช้พลังงานเนี่ย นะครับในรูปแบบไขมันเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาทั้งวันนะครับจากการเดินของคุณเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นแทนที่คุณจะไปมุ่งมั่นกับการเดินบนลู่อย่างเดียวเนี่ยควรใช้พลังงานระหว่างวันด้วยถ้าเป็นไปได้ ซึ่งผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ และมันก็ มีข้อดีทั้งทำให้คุณใช้พลังงานมากขึ้นควบคุมไขมันได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้คุณกินอาหารได้มากขึ้นด้วยนะครับ อันนี้คือเคล็ดลับข้อที่4ครับก็คือใช้พลังงานระหว่างวันในกิจกรรมปกติทั่วไปเนี่ยให้มากขึ้นเพิ่มมากกว่าที่เคยทำมานะครับ แล้วก็ อย่างที่5ครับซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นเคล็ดลับที่หลายคนอาจจะไม่สะดวกทำนะครับแต่ผมจะแนะนำสำหรับคนที่จริงจังนะครับคือมีเป้าหมายที่จริงจังมากขึ้นกับการออกกำลังกายแล้วผมใช้แล้วผมพบกับตัวเองว่า โหยกินเป็นแบบ พายุเลยครับก็คือ cardio เช้า cardio เย็นครับ ถ้าคุณ cardio เช้าคุณจะยัดมื้อเช้าและมื้อต่อไปอีกสัก2มื้อได้ใช่ไหมเสร็จแล้ว แล้วคุณก็มายก weight ตอนเย็นใช่ไหมเพราะฉะนั้นมื้อหลังยก weight คุณก็กินได้เยอะแล้ว ยิ่งถ้าสมมุติคุณ cardio หลังยก weight ด้วยนะ คุณจะกินแบบ แบบ กินจนคุณรู้สึกว่าโอ้โห ไม่อิ่มอะนะครับ เพราะฉะนั้นเพราะว่าร่างกายคุณเนี่ยมันถูกใช้ทั้งไกลโคเจนแล้วก็ถูกใช้ทั้งพลังงานในรูปไขมันออกไปนะครับก็คือไกลโคเจนคือตอนยก weight แล้วไขมันตอน cardio ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ร่างกายคุณจะสามารถรับได้ทั้งไกลโคเจนในรูปแบบของ carb เนี่ยนะครับแล้วก็ สารอาหารที่เป็นแคลอรี่ในรูปแบบที่สุดท้ายมันจะกลายมาเป็นไขมันได้เนี่ยคือมันต้องการหมดเลยทุกอย่างครับแล้วก็โปรตีนด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเพิ่ม cardio ไปอีก1 session หลังยก weight นะครับแค่ประมาณ30นาทีเท่านั้นนะครับหลังยก weight นะ คุณจะกินได้เพิ่มมากขึ้นเป็นอีกเยอะเลยอะนะครับ โดยที่ไม่ต้องมานั่งยัดเลยแต่มันจะอยากกินโดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้น นี่คือเคล็ดลับที่ผมเอามาฝากกันนะครับว่าถ้าเพื่อนอยากจะทานอาหารได้เยอะขึ้น เพื่อไปสู่เพื่อผลสำเร็จในการเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็เพิ่ม แมสหรือว่าเพิ่มน้ำหนักให้มันมากขึ้นเนี่ยครับอันนี้คือเคล็ดลับที่เพื่อนๆสามารถทำได้นะครับ ก็อยากจะฝากไว้นะครับ สุดท้ายนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆยอมแพ้ นั่นคือคำว่าแพ้ แต่ถ้าเราไม่พูดคำว่ายอมแพ้ เราจะไม่มีวันแพ้ครับ ฝากไว้นะครับถ้าชอบสาระดีๆแบบนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนจนกว่าจะกลับมาพบกันใหม่ครับกับ PHYSIQUE HERO ครับสวัสดีครับ